มาเยี่ยมชมต้น ยางนานะครับ เพราะว่าไม่ได้มา หลายวันแล้วนะครับ วันนี้มีโอกาสดีก็เลยมาดูนะครับผม เพราะว่าด้วยความคิดถึงนะครับ เราปลูกต้นไม้แล้วเราก็อยากจะ มาดูเขา มันมีความผูกพันนะครับ ต้นยางนา ต้นนี้อายุ 12 ปีครับพี่น้อง ใหญ่โตได้ ดีพอสมควรเลยนะครับผม อันนี้ผมก็ปลูกแทรกไว้ในสวนยางพารานะครับ แต่ว่าเมื่อ ยางพาราได้อายุสัก 25 ปีผมก็โค่น นะครับ ตัดยางพาราออกนะครับ ก็เหลือแต่ยางนา นะครับนี่ครับ สวยงามเลยทีเดียวครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็ ปลูกแบบง่ายๆนะครับ ขุดปลูก ดูลวดลายครับพี่น้องโอ้โหนะครับ ผมชอบมากนะครับ แต่ละต้นนี้ก็มีลวดลายที่ไม่เหมือนกันนะครับ มีลวดลายที่ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ 12 ปีเช่นกันนะครับ นี่ครับ การปลูกแทรกในสวนยางพารานั้นง่ายมากนะครับ แค่ขุดแล้วก็เอาต้นไม้ ลงไปนะครับ ใช้เวลาแค่ไม่ถึง1 นาที นะครับ จากนั้นก็แทบไม่ต้องดูแลอะไรเลยนะครับ น้ำไม่ได้รดปุ๋ยไม่เคยใส่นะครับ แต่ว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อว่า ผ่านไป 12 ปีครับผม เติบโตและก็สวยงามมากนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นแถวไปนู่นเลยนะครับ ตรงนี้มี5 ไร่ครับพี่น้องมี5 ไร่นะครับ ฉะนั้นพี่น้องที่มีสวนยางพารานะครับ ท่านมีความสนใจอยากจะปลูกไม้ป่าแทรกนะครับ ก็ แนะนำให้ปลูกไม้ยางนาไม้ตะเคียนทอง นะครับ อันนี้ผมปลูกแทรกตอนอายุต้นยางพาราอายุ 18 ปีนะครับ พอยางพาราครบ อายุ 25 ปีมันแก่แล้วครับ มันแก่แล้วนะฮะก็เลยตัดโค่นยางพาราออก ตอนนี้ นึกภาพไม่ออกแล้วนะครับว่าเป็น สวนยางพารานะฮะแต่ว่าผมมีไม้ป่า นะครับ ต่อยอดได้เลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาเริ่มต้นใหม่นะครับ หลังจากที่ผมตัดยางพาราออกไป ผมก็เอาต้นสักมาปลูกแทนนะครับนี่ครับ ต้นสักปลูกเมื่อปี 2558 นะครับ โค่นยางพาราปี 58 นะครับ เดือนเมษา พอเดือนกันยาก็เอาต้นสักมาปลูก แซมปลูกแทรกนะครับ ปลูกแทนต้นยางพาราเดี๋ยวพามาดูนี่ครับ หลักฐาน นี่คือตอของยางพารานะครับ อายุ 25 ปี ผ่านมา 5 ปีก็เริ่ม ผุเป็นปุ๋ยให้ต่อไปนะครับนี่ครับ ฉะนั้นนะครับการปลูกแทรก นะครับ ในสวนยางพารานี่เป็นเรื่องที่ ดีมากๆนะครับ เพราะว่ายางพาราอายุ ไม่ยืนยาวนะครับ แค่ 25 ปีถึง 30 ปี ก็หมดน้ำยางนะครับหมดคุณภาพก็จำเป็นต้องโค่นทิ้งแล้วก็ปลูกใหม่ แต่ถ้าเราอาศัยหลักแนวคิดนี้นะครับ ก็คือปลูกป่าแทรกเข้าไปด้วยเลย นะครับ ผมแนะนำให้ปลูกตั้งแต่ 1 ปีเลยนะครับ พี่น้องที่เริ่มปลูกสวนยางพารานะฮะ1 ปีไปจนถึง 18 ปีเลยก็ได้นะครับ หมายถึงว่า ต้นยางพาราอายุตั้งแต่ 1 ปีถึง 18 ปี ปลูกแทรกได้เลย หรือจะมากกว่านั้นก็ปลูกแทรกได้เลย เพราะว่ายางพาราของผมนั้นอายุ 18 ปีนะฮะ ผมปลูกแทรกเข้าไปนะครับนี่ครับ มาวันนี้ก็ โอ้โห ภาคภูมิใจมากนะครับ ก็เลยอยากจะ แชร์ประสบการณ์ดีๆ ให้กับพี่น้องฟังนะครับ เพราะว่า ประเทศเรานะฮะมีสวนยางพาราไม่รู้ว่ากี่ล้านไร่ นะครับ ถ้าเราไม่ปลูกต้นไม้แทรกนะครับ หรือไม่ปลูกแซม ทำแต่เชิงเดี่ยวคือมียางพาราอย่างเดียวเนี่ย ผมมองว่ามันยังไม่ครบวงจรนะครับ พื้นที่ของเรายังว่างนะครับ อีกเยอะ เพราะระหว่างแถวของยางพาราแล้ว ระหว่างแถวก็คือ 6 เมตร มันจะว่างตั้ง 6 เมตร เราก็ปลูกแทรกตรงกลางก็คือ 3 เมตรนะครับ ส่วนต้นไม้ป่านี่ผมปลูก 4 เมตรครับพี่น้อง นะครับ ฉะนั้น มันก็จะเป็น4คูณ6นะครับ แถวของต้นยางนานะครับ ต้นนี้นะฮะแถวนี้ แล้วก็อีกแถวทางฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเป็น 6 เมตร ส่วนตรงกลางก็จะเป็น ไม้สัก นะครับ ฉะนั้นนะครับในพื้นที่เดียวตรงนี้นะครับมี 5 ไร่ก็ได้ทั้งยางพาราได้ทั้งต้นไม้ป่านะครับ เพราะว่าผมปลูกเอาไว้หลายชนิดเช่นกัน ก็ขอเชิญชวนนะครับ พี่น้องที่มีสวนยางพาราแล้วท่านยังไม่ได้ปลูกไม้ป่าแทรกนะฮะ ผมแนะนำ ให้ท่านปลูกแทรกได้เลยนะครับ หรือถ้าพี่น้องท่านใดที่ยังไม่เคยดูการปลูกไม้ป่าแซม หรือว่าแทรกในสวนยางพารานั้นติดตามได้ในช่อง YouTube ของผมนะครับ หินสร้างเครือบุตรพิมพ์เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เลือกเอานะครับ เลือกดูได้เลยครับพี่น้อง นะครับ เป็นการ ฝากเงินเอาไว้ในที่ดินของเราก็คือธนาคารของเรานะครับ ในยามแก่เฒ่ามาเราก็จะสบายครับพี่น้องมีต้นไม้เป็นบำนาญชีวิต ฝากเอาไว้นะครับ ขอบคุณครับ